เนี่ย มันก็ไปยึดถือเป็น เป็นความทุกข์ขึ้นมาทันที อันนี้ความก็เกิดมาถ้ามันไม่ได้เป็นทุกข์มันก็กลายเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที ความจริงเราเกิดมันนี่ไม่ใช่เป็นทุกข์หรือ ไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่มันเฉยเฉยมันกลางกลาง แต่ถ้าพอเกิดเรื่องชราปัญญาไอ้ชาตินี่กลายเป็นทุกข์ทันที ตามแท้จะเป็นความแก้ความเจ็บความคลายความได้ความไม่ได้ตามต้องการความโศกาเทวาทุกข์เป็นทุกข์หมดเลย ธรรมดาไม่เป็นทุกข์ซึ่งเรานี่ไม่เป็นทุกข์วันไหวแต่ว่ามันมีการปรุงทำนองปฏิจจสมุปบาทอวิชชานี่มันจึงจะเป็นทุกข์ ทุกอย่างเป็นทุกข์ ว่ามันจะหมดฤทธิ์หมดเรื่องกัน แต่มันเกิดรักขึ้นมาสองชั่วโมงนี่ว่าจะหมดสองชั่วโมง มันเกิดโกรธขึ้นมาสองชั่วโมงว่าจะหมดสองชั่วโมงมันจึงจะตายเลยมันจึงจะตั้งเรื่องไม่แล้วจะตั้งปฏิจจสมุปบาทอันไม่แล้ว แล้วก็เป็นทุกข์แล้ว วันทุกข์ได้หลายคนทุกข์ทางตาก็ได้ทุกข์เกิดเรื่องทางหูก็ได้ เกิดเรื่องทางจมูกก็ได้ ทางลิ้นก็ได้ทางผิวหนังก็ได้ทางจิตใจก็ได้ วันเกิดได้ร้อยแปดแล้วแต่จะเป็นคนชนิดไหน เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นหญิงเป็นชายเป็นพระเป็นชาวบ้านไม่เกิดได้นั่นเลย ถ้าเกิดทุกที่เป็นทุกทุกที่ ถ้ามีฝ่ายแค่มันไม่เกิดมันฝ่ายแค่มันไม่เป็นทุกข์นั่นหมายความว่าพอเราเห็นรูปพอตาเห็นรูปถึงสติมา เนี่ยพอตาเห็นรูปหรือผู้ฟังเสียงนำใจพอตาเห็นรูปจนมาเดียวตาเห็นรูปถึงสติไม่มา เกิดอวิชชาทำงานทำหน้าที่ ทีนี้ทีนี้ดี พอพอตาเห็นรูปถึงสติมาทันทีเลย อวิชชาไม่เกิด อวิชชาดับเออไม่เกิดหมดเลยทางซ้ายไม่เกิด การเห็นรูปนั้นไม่เป็นทุกข์ ไม่เกิดตามลำดับเหมือนหมดเดียวมันเกิดไม่ได้มีแต่ดับ มันบังคับให้ดับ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 จนหมดทำงานไม่ได้นั่นเองคือทำงานไม่ได้สักอย่างเดียว ไม่เกิดตัวกู้ไม่เกิดของกู้ขึ้นมาเพราะเห็นรูปนั้น มันก็เลย ดับทุกข์หมดตามเดิม การเห็นการเห็นรูป คราวนั้นก็ไม่ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาทไม่เกิดทุกข์ เนี่ยมันต่างกันวันนี้ การเห็นรูปคราวในเพลออวิชชาครอบงำมันทำงานแล้วก็มันก็เป็นทุกข์ การเห็นรูปคราวในสติมีอวิชชาไม่มีไม่ไม่เกิดได้มีแต่สติมีสัมปชัญญะมีความรู้เสมอ ความทุกข์ก็ไม่อาจจะเกิด แล้วการเห็นรูปมันก็ดับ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 ไปตามดับ ไม่ไม่เกิดทุกข์ เรื่องทางหูก็เหมือนกันแล้วเรื่องทาง จมูกทางลิ้นทางอะไรเหมือนกันนั่นเลย ลักษณะเดียวนั่นเลย ถ้าเพลอแล้วมาเกิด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 เป็นทุกข์ปรากฏเลย กันถ้าว่าไม่เพลอมันหยุดสักทีแล้ว แล้วมันก็หยุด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 ไปหมดเลยความทุกข์ไม่มี นี่เรื่องปฏิจจสมุปบาทก็จะไม่ก็จะเกิดทุกข์ แล้วฝ่ายก็จะไม่เกิดทุกข์ ถ้าพันนี้หมายความปฏิจจสมุปบาทตามธรรมดาของคนธรรมดาต้องควบคุมต้องปฏิบัติต้องควบคุม มันเหมือนจับปูใส่ดองนะ จับปูใส่ดอง คนบางคนฟังไม่โทษจับเปียวจับเปียวใส่ดอง เป็นเคยเห็นไหมเปียว ฮะ จับเปียวใส่ดองได้ความมาหรือ ฮะ หมายความว่าพรื้จับเปียวใส่ดอง นั่นแหละ ถ้าคุณโควิดเขียนรูปจับเปียวใส่ดองมาได้รู้คือ คนเคยไม่เคยเห็นเปียวไม่เคยรู้จักกันดอง เขียนเปียวใส่ดองจับเปียวใส่ดองมันอ้อเลย ถ้าจับเปียวใส่ปี๊บมันก็ยู่อะ แต่จับเปียวใส่ดองปีนอ้อ นั่นเราก็จะควบคุมความทุกข์ปุถุชนเนี่ยเมื่อจับเปียวใส่ดองได้ได้ทีอ้าวตัวเดียวตัวนู้อ๋อมาลาวอ๋อแต่ลาวจับตัวนี้ตัวนี้อ๋อแต่ลาวนี่ ระวังตาระวังหูระวังจมูกระวังลิ้นระวังกายนี่มันต้องหกตัวนู่หกอย่างนั่นก็จะทัน มันจึงเป็นทุกข์ ได้เลยเพลอได้เลย เราต้องจับกันเลยไม่ยุดไม่วางเลยจับตัวนี้ก็จับตัวนี้จับตัวนี้ไม่ต้องยุดมือเลยมันไม่ไหวเลย ทีนี้พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ แล้วก็สอนแล้วก็แนะวิธีวิธีก็ดีที่สุดเช่นอานาปานสติเป็นต้นนี่ เมื่อปฏิบัติแล้วทำให้เป็นผู้มีสติสมบูรณ์นู่ มีสติสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ตลอดกาลสมบูรณ์เต็มที่เลย สติสติสมบูรณ์มาต้องระวังไหมมาต้องระวังมันจะเปรียวใส่ดองไหม มันมีวิธีอื่น จะบีบให้ตายเลยเลยอะไรนั้นไม่ต้องยุ่งกันอีกต่อไป ไม่ไม่เป็นแบบจับเปียวใส่ดองทีมันเป็นการจับที่เดียวเสร็จฆ่าตายเลย นี่ถ้าเราฝึกหัด ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนเช่นอานาปานสติมีสติสมบูรณ์ เกิดญาณความรู้อยู่ตลอดเวลานี่ ก็ไม่เกิดปฏิจจสมุปบาท ให้เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางนี้สติมันสมบูรณ์นี่ อวิชชามันหมดเชื้อนี่ อวิชชามันหมด หมดเชื้อหมดไป ช่องทางก็จะเกิดไม่มีโอกาสก็จะเกิดเพราะสติมันสมบูรณ์นี่ นั่นนะอัตตาปฏิบัติธรรมะสติสมบูรณ์นะ เนี่ยก็มันเกิดไม่ได้แล้วนี่ พูดง่ายๆสติสมบูรณ์นะไม่ต้องอะไรอวิชชาเกิดไม่ได้ นี่ อย่าดูโทษข้องเล็กน้อยแค่พูดสติสมบูรณ์สติสมบูรณ์เท่านั้น แต่มักจะดูโทษกันว่าสติสมบูรณ์ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานมันเข้าใจผิดนั่น ไอ้สติสมบูรณ์นั่นคือเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย อย่าประมาทแมงวี่แมงวี่ตอมตาช้างตัวใหญ่ๆวิ่งห้างเสือเลยรองอู้ไปเลย แมงวี่ตัวเล็กๆนั่นไม่ใช่เล่น นั่นเรา รู้จักคำว่ามีสติกันนี่ดีๆสติปัฏฐานหรืออานาปานสตินะ ฟังแรกลายเรื่องเล็กๆเล่นๆแต่ที่จริงไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยเป็นเรื่องทั้งหมดเลย มันสามารถจะแก้ปัญหาทั้งหมดเลย คือไม่ปล่อยให้อวิชชาเกิดได้ อวิชชานี่มันจะเป็นข้องเกิดอยู่ก่อนหรือเกิดอยู่ประจำหรือเกิดอยู่แล้วไม่ใช่มันเพิ่งเกิดเหมือนกัน คนเข้าใจผิดอวิชชาเป็นอนุสัยเกิดอยู่ตลอดกาลเกิดอยู่แล้วเนี่ยคนนั้นเข้าใจผิดชาติหวานะ มันเพิ่งเกิดเหมือนกันไม่มีอะไรก็จะเกิดอยู่ได้พนันมันเป็นข้องเถียงมันไม่ได้มันมันข้องไม่เถียงเหมือนกัน อวิชชาก็เป็นสังขารไม่เถียงเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เหมือนกัน มันจะเกิดตอนเมื่อได้โอกาสเป็นตาเห็นรูปแล้วเพลอสตินะมันก็เกิดเนี่ย เรากั้นไม่เกิดได้ ตลอดกาลก็เป็นเป็นเป็นนิพพานเป็นนิพพานก็แท้จริง ถ้าเรายังต้องระวังต้องควบคุมหรือต้องนึกต้องทำเป็นเฉพาะคราวก็มันไม่ไม่ใช่เป็นนิพพานก็แท้จริง นิพพานเล่นเล่นชั่วคราวชั่วชิมลองชั่วขณะ นิพพานจริงก็หมายถึงทำให้ สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีญาณแจ่มแจ้งพร้อมก็จะเกิด มาเป็นสติเกิดมาเป็นสติสัมปชัญญะ สกัดกั้นอวิชชาไม่ให้เกิดได้ เราก็สบายนะ นี่ปฏิจจสมุปบาทสุดท้ายก็จะดับทุกข์ คันอวิชชาไม่เกิดเลยสังขารไม่เกิดวิญญาณไม่เกิดนามรูปไม่เกิดอายตนะไม่เกิดผัสสะไม่เกิดเวทนาไม่เกิดตัณหาไม่เกิด อุปาทานไม่เกิด ภพไม่เกิดชาติไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดนั่นเลย แบบเดียวกับเรื่อง นิทานยายกับตานะ ผมแมงวี่เอาจริงช้างก็ยอมแพ้ช้างก็เอาจริง ช้างเอาจริงลิงก็เอาจริงลิงเอาจริงน้ำเอาจริงน้ำเอาจริงไฟก็เอาจริง ไฟเอาจริงนะ ไม้คอนก็เอาจริง ม้าเอาจริงแมวเอาจริงนู่เอาจริงนายพรานเอาจริง ยิ่งกล้าตายเลย นิทานจบ เรื่องก็จบ เรื่องปฏิจจสมุปบาทก็จบคนนี้ ไปนะทำเราด้วยเดินยา จบแล้วไปได้จะทำเราเดินยาจะหบลงหบลมหบลุกลุกลาน นี่พระก็จะลาก็จะคุยกันเองมั่งต้นมันนั่งอยู่ไม่ได้ จำเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปคิดได้ดีๆจ้ะ ไม่ใช่มันเกินอีกไส้ยังใช่ นั่นไม่ลามัน เอาไปพูดพูดเอาไปมั่ง ยายข้องดีๆของปู่ย่าตายายสู้ไปหมดนั่น เอาละวันนี้เท่านี้พอแล้วความรู้เท่านี้โคลุยมากมายแล้วพอแล้วนะเนยไว้นะ เรื่องนิทานยายก็ตาเป็นลาวโทษโทษอย่าลาวพิษๆนั่น ให้ครบทุกเรื่องทุกเรื่อง พอได้พูดกันคืนนะ เรื่องนิทานยายกับตาว่าได้ไปพูดกันคืนนะ ยากเขอะนัก เออเรา ต้องไปพูดไปสักคืน